คนที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตต้องสร้างบารมีให้ตัวเองนะวิธีการสร้างบารมีศีลสมาธิปัญญาไง
ขอรับ ขอรับ
รักษาศีลศีลห้าสมาธิอยู่กับลมหายใจเข้าไว้
ขอรับ
ปัญญาเห็นการเกิดดับเห็นอนิจจังความไม่เที่ยงพอแล้วแค่นี้
ขอรับ
นะ
เวลาเห็นให้เห็นการเกิดดับไม่ต้องมานั่งไล่ว่าพิจารณาหามัน
อ่าฮะ อ่าฮะ อย่าดูถูกตัวเอง
ขอรับ
ทุกคนเนี่ยมีศักยภาพในการบรรลุธรรม
ขอรับ
ต้องรีบทำณวันนี้เพราะถ้าเราไม่ถึงโสดาบัน ไม่มีอะไรประกันว่า เราจะพ้นอบายทุคติวินิบาต
ขอรับ
นะนั้นถ้าจะประกันว่าเราจะได้เป็นมนุษย์ตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปแน่นอนต้องได้โสดาบัน
ขอรับ
ไม่งั้นเราก็ขึ้นลงขึ้นลงเดี๋ยวเป็นเทวดาเดี๋ยวไปเป็นสัตว์นรกเดี๋ยวมาเป็นมนุษย์วนเวียน และถ้าได้การเกิดจะต้องได้การแก่เจ็บตาย
ขอรับ
ซึ่งเราไม่ชอบการแก่เจ็บตาย นะแต่ต้องได้แน่นอน
ขอรับ
เพราะนั้นผู้เจ้าเนี่ยต้องการให้เราเนี่ยพ้นจากอบายอันดับแรกก่อนคือโสดาบันซึ่งไม่ได้ยากเลยแค่ศีลห้าบริบูรณ์และอย่าหวั่นไหวพระรัตนตรัย
ขอรับ